ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบททดสอบปฐพีหวังหลินพักอยู่ที่นี่เป็นเวลานานเสาหินเคลื่อนที่เป็นทิศทางเกลียวไปข้างหน้าหวังหลินเหาะเหินอย่างต่อเนื่องครึ่งเดือนเขาติดตามเสาหินจนในที่สุดก็มาถึงยอดที่ปลายทางสุดท้ายของเสาหินพวกนี้มีพายุขนาดยักษ์อยู่ที่นี่และเสาหินทั้งหมดกำลังหายเข้าไปในพายุหวังหลินมองพายุและเริ่มครุ่นคิดพลันสร้างผนึกขึ้นขณะที่กระบี่เหินบินออกจากกระเป๋าและลอยแน่นิ่งด้านหน้าหวังหลินวางสัมผัสวิญญาณขนาดเล็กบนกระบี่ก่อนจะส่งมันเข้าไปในพายุหมุนเขาหลับตาเบาๆกระบี่เหินพุ่งเข้าหาพายุหมุนและเข้าไปโดยไร้การต่อต้านใดขณะที่กระบี่เข้าใกล้พายุมันราวกลับจมเข้าไปในดินโคลนผ่านไปชั่วขณะมันผ่านไปและออกมาอีกด้านหนึ่งอย่างช้าๆสิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินคือโลกแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยแสงสว่างชั้นน้ำแข็งหนาปกคลุมทั่วพื้นท้องฟ้ามืดมิดแต่ยังคงมีแสงสว่างส่องลงมาและเกิดปฏิกิริยาสะท้อนกับน้ำแข็งสายลมหมุนรอบน้ำแข็งเล็กน้อยก่อนจะเคลื่อนที่ห่างไป สถานที่แห่งนี้กว้างสุดลูกหูลูกตาและเห็นหอคอยสีดำห่างไกลได้ชัดเจนหอคอยดำที่ใกล้ที่สุดมีความสูงสามสิบจ้างแต่หอคอยดำอีกแห่งหนึ่งสูงกว่าหอคอยที่ไกลที่สุดที่หวังหลินเห็นสูงมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบจ้าง หอคอยพวกนี้สร้างเส้นตรงขึ้นมาเส้นหนึ่งหอคอยพวกนี้สะดุดตาเพราะว่าว่ามันสร้างจากหินสีดำเมื่อแสงกระทบน้ำแข็งลงบนหอคอยมันกลับดูดซับไปทั้งหมดไม่มีปฏิกิริยาสะท้อนกลับใดออกมากระบี่เหินหยุดลงที่นี่ชั่วครู่ก่อนจะกลับผ่านพายุหมุนและร่อนลงบนฝ่ามือหวังหลินข้างนอกพายุหมุนยักษ์หวังหลินลืมตาขึ้นขณะถอนสัมผัสวิญญาณจากกระบี่เหินออกมาและนำกลับเข้ากระเป๋า หลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยเขานำเส้นเอ็นมังกรออกมาเขย่ามันและเจ้าปีศาจลอยออกมาทันทีมันเต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะจ้องหวังหลินและตะโกนขึ้นใครที่เราจะสังหารตอนนี้นะเอ๋ที่นี่ที่ไหนเจ้าปีศาจที่กำลังตื่นเต้นกลายเป็นตกตะลึงหลังจากมองรอบด้าน มันเหาะไปรอบบริเวณอย่างรวดเร็วจากนั้นมองพายุยักษ์ก่อนจะมองกลับไปที่หวังหลิน มันลูบคางตัวเองและพูดอย่างสุขุมเจ้าเป็นไปได้ว่าเจ้าต้องการให้ข้าเข้าไปข้างในนี้นะหรือไม่เป็นไปไม่ได้ไม่เอาหวังหลินไม่ได้พูดอะไรขณะที่ชี้พายุและจ้องเจ้าปีศาจด้วยสายตาเยือกเย็น สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยอันตรายจนกว่าจะสำรวจสถานที่แห่งนั้นอย่างละเอียดเขาจะไม่บุ่มบ่ามเข้าไปแน่เจ้าปีศาจเผยใบหน้าขมขื่นขณะที่กล่าวอย่างหนักแน่นใครรู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นสถานที่โง่เง่านี่ทำให้ข้ารู้สึกแปลกๆข้าจะไม่ไปข้าจะไม่ไปแน่นอน หวังหลินแตกกระเป๋าและนำธงวิญญาณออกมาหลายผืนทั้งหมดนี้เคยเป็นของคนอื่นหวังหลินหยิบธงผืนหนึ่งขึ้นมา ดวงตาสว่างขึ้นขณะที่ยื่นมือออกและจับวิญญาณของซางมู่หยา กลับไปตอนที่หวังหลินเจอซางมู่หยาผู้ซึ่งสังหารศิษย์พี่ของตัวเองเพื่อขโมยรากฐาน หวังหลินถามเขาหลายเรื่องก่อนจะสังหารและผนึกวิญญาณไว้ในธงวิญญาณของเขาเอง แสงสีขาวกระพริบบนฝ่ามือหวังหลินเผยให้เห็นใบหน้าอันหวาดกลัวของซางมู่หยา หวังหลินสะบัดแขนและแสงสีขาวลอยเข้าไปหาเจ้าปีศาจ เจ้าปีศาจเลียริมฝีปากขณะจ้องวิญญาณด้วยความโลภและกลืนกินเข้าไปโดยไม่ลังเล หลังจากลูบท้องตัวเอง มันส่ายหัวไม่ไปยังไม่ไป ทันใดนั้นดวงตาหวังหลินกลายเป็นเย็นเยือกขณะที่สัมผัสวิญญาณขอบเขตจะวี่ลอยออกมา เจ้าปีศาจร้องโหยหวนและควันสีเขียวออกมาจากร่างมันอีกครั้ง มันเริ่มร้องขอความเมตตาก่อนจะเดินเข้าหาพายุหมุนอย่างไม่เต็มใจ ด้วยการตามรอยสัมผัสวิญญาณที่ทิ้งไว้ในตัวเจ้าปีศาจ เขาเห็นฉากอีกด้านของพายุอีกครั้งแต่ทันใดนั้นสีหน้าหวังหลินเปลี่ยนไป หลังจากผ่านพายุหมุนครานี้มันไม่ใช่โลกน้ำแข็งแต่เป็นทะเลอัคคีเป็นทะเลอัคคีของจริง เมื่อมองไกลๆจะเห็นทะเลเปลวไฟสีดำอันเกรี้ยวกราดผสมกับท้องฟ้าสีม่วงคลื่นความร้อนในอากาศปะทุขึ้น นอกเหนือจากนั้นอสูรที่สร้างจากไฟพวกนี้ต่างเคลื่อนไหวไปมา ในโลกอัคคีแห่งนี้มีหอคอยสีดำตั้งตรงเส้นหนึ่งขึ้นมาในระยะไกลเช่นเดียวกับโลกน้ำแข็ง เจ้าปีศาจกรีดร้องออกมาดูเหมือนมันจะกลัวความร้อนดังนั้นจึงล่าถอยอย่างรวดเร็ว หวังหลินไตร่ตรองชั่วครู่ดวงตาสว่างขึ้นขณะที่ชี้เข้าหาพายุหมุนอีกครั้งและมองตรงไปที่เจ้าปีศาจ มันร้องไห้ทันทีให้วิญญาณข้าอีกดวง หวังหลินชำเลืองมองเจ้าปีศาจก่อนจะนำวิญญาณออกมาอีกดวงและโยนออกไป เจ้าปีศาจกลืนกินดวงวิญญาณทันทีและเผยใบหน้าวีรบุรุษที่พร้อมตายทุกเมื่อขณะพุ่งกลับไปในพายุหมุน เวลานี้โลกข้างในเปลี่ยนไปอีกครั้งและมันเป็นโลกแห่งทราย มันเต็มไปด้วยกระบองเพชรขนาดใหญ่นับไม่ถ้วนรวมถึงพายุทอร์นาโดอยู่ไกลๆ แถวของเสาสีดำงอกขึ้นมานับไม่ถ้วนเช่นเดียวกับอีกสองแห่ง ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นเขาทำการทดสอบไปมีอีกสองแห่งคือภูเขากระบี่และป่า รวมทุกอย่างแสดงถึงโลหะพฤษภา วารีอัคคีและปฐพีรวมเป็นเบญจธาตุ ทันใดนั้นหวังหลินจึงเข้าใจว่าทำไมตวนมู่จงยี่ถึงมองหาหวังชิงเย่ด้วยวิชาหลบหนีเบญจธาตุของหวังชิงเย่ไม่ว่าจะบททดสอบอะไรไม่ว่าจะเป็นภูเขากระบี่ป่าโลกน้ำแข็งทะเลอัคคีทะเลทรายไร้ที่สิ้นสุด มันจะเป็นเรื่องง่ายที่สุดที่พวกเขาจะผ่านไป หากหวังหลินสามารถเลือกได้เช่นนั้นเขาจะเลือกทะเลทรายอย่างแน่นอน เนื่องจากเขารู้วิชาหลบหนีปฐพีที่มีประโยชน์อย่างมากที่นั่น หวังหลินครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะเหาะเหินไปบนยอดเสาหินใกล้ๆพลางขับเข้าหาพายุหมุน เขามองข้ามไปและชำเลืองเจ้าปีศาจมันถอนหายใจออกมาและเข้าไปในพายุหมุนอย่างเชื่อฟัง มินานหลังจากนั้นขณะที่เสาหินกำลังจะเข้าไป หวังหลินกระโดดกลับไปที่เสาหินด้านหลัง เจ้าปีศาจออกมาด้วยความเศร้าใจและกลับออกมาจากพายุหมุน เป็นเช่นนี้ต่อไปและครั้งที่สี่ เมื่อเจ้าปีศาจเข้าไปข้างในดวงตาหวังหลินสว่างขึ้นและพุ่งเข้าไปในพายุหมุนทันที สิ่งที่ปรากฏขึ้นด้านหน้าเขาคือทะเลทรายไร้จุดจบพร้อมด้วยสายลมพายุรุนแรงกำลังมุ่งหน้ามาทางเขา พายุสีดำหลายแห่งเข้ามาสู่ระยะสายตาพวกมันยื่นจากพื้นดินสู่ท้องฟ้า ไม่ผิดนักที่จะพูดว่ามันมีอยู่ทุกแห่งหน ในพายุมาพร้อมกับลมทรายหากกระแทกใครสักคนคงเป็นหมัดฮุกอันหนักหน่วง เขานำเจ้าปีศาจออกห่างสัมผัสทรายบนพื้นพร้อมกับก้าวข้างหน้าหนึ่งก้าวและร่างหายไป เมื่อปรากฏอีกครั้งหวังหลินอยู่ห่างไปนับสามร้อยจ้างแล้ว ระยะสามร้อยจ้างคือหอคอยแรกในบททดสอบปฐพีเมื่อหวังหลินเดินเข้าไปในหอคอย เสียงลมข้างนอกพลันหายไปทันทีมันเหลือเพียงแต่ความเงียบสงัดด้านในหอคอย ขณะที่หวังหลินตรวจสอบหอคอยอย่างระมัดระวังใบหน้าเขาเริ่มเคร่งขรึม หอคอยนี้มีทั้งหมดสามชั้นขณะที่สองขั้นแรกไม่มีอะไรเลย ชั้นที่สามมีโต๊ะหนึ่งตัวปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ หวังหลินมองรอบๆและกำลังจะกลับไปลงข้างล่างแต่สายตาพลันสว่างขึ้นเมื่อจ้องบนโต๊ะตอนที่หวังหลินมองมันจากด้านข้างเขาสังเกตเห็นจุดหนึ่งบนโต๊ะสูงกว่าจุดที่เหลือหวังหลินพลันก้าวเข้าไปใกล้ๆเพื่อมองดูก่อนจะสะบัดแขนสร้างลมอ่อนๆพัดฝุ่นหนาออกไป ประโยคแถวหนึ่งเริ่มปรากฏขึ้นบนโต๊ะหวังหลินสะบัดแขนหลายครั้งสร้างลมขึ้นด้วยตัวเองทำให้ประโยคเริ่มมองเห็นชัดขึ้นเห็นได้ชัดว่าประโยคนี้ถูกคนที่มาที่นี่ทิ้งเอาไว้และปกคลุมไปด้วยฝุ่นเป็นเวลายาวนานเพราะข้าเข้ามาสถานที่แห่งนี้ข้าจึงตัดสินใจลงนามข้าไว้ ประโยคนี้เต็มไปด้วยพลังราวกับมีพลังสายหนึ่งที่ผลักดันเขา หวังหลินวิเคราะห์เล็กน้อยก่อนจะออกจากหอคอยดำขณะที่เขาออกจากหอคอยลมหวนกลับมาอีกครั้งทรายกำลังโหมกระหน่ำในท้องฟ้าปกคลุมและทำให้มืดมิดหวังหลินเพียงเคลื่อนไหวผ่านพื้นดินโดยใช้วิชาหลบหนีปฐพี เขาไม่กล้าเหาะเหินเพราะว่ามีข้อจำกัดอันทรงพลังในท้องฟ้าและคงตายเสียก่อนหากทำเช่นนั้นหวังหลินวิเคราะห์ก่อนจะนำกระบี่เหินออกมาและโยนมันไปบนท้องฟ้า กระบี่พุ่งเข้าไปจนห่างจากพื้นสามร้อยจ้างสายลมสีดำปรากฏออกมาจากที่ไหนสักแห่งและเปลี่ยนกระบี่เหินไปเป็นฝุ่น ใบหน้าหวังหลินสงบนิ่งเขาเดาไว้แล้วว่าจะมีบางสิ่งเช่นนี้เกิดขึ้นและกระบี่เหินก็เป็นสิ่งยืนยัน หวังหลินมองรอบๆตอนนี้หอคอยถัดไปห่างจากเขาห้าสิบลี้หลังจากขบคิดเล็กน้อยหวังหลินก้าวไปข้างหน้าและเคลื่อนไหวใต้พื้นดินตรงไปโดยใช้วิชาหลบหนีปฐพี ขณะนั้นเองหวังหลินรู้สึกชัดเจนถึงพลังสายหนึ่งป้องกันเขาจากการใช้วิชาหลบหนีปฐพี ทว่าพลังนี้ไม่ได้แข็งแกร่งนั้นหวังหลินเพียงใช้พลังปราณเล็กน้อยตอบกลับไป มันยอมให้เขาผ่านอย่างปลอดภัยในระยะห้าสิบลี้แห่งนี้ หลังจากมาถึงหอคอยแห่งที่สองหวังหลินค้นจนทั่วและไม่พบสิ่งใด เขาไม่มั่นใจว่าจักรพรรดิโบราณและกลุ่มได้ผ่านบททดสอบปฐพีนี้หรือไม่ จากที่ได้ยินพวกเขากล่าวถึงโล่น้ำแข็งซึ่งดูเหมือนว่าจะไปผ่านบททดสอบวารีแทน ขณะเดียวกันห่างไปหลายหมื่นลี้เบื้องหน้าหวังหลินเมิ่งหลังค่อมยืนอยู่ในหอคอยสีดำด้วยใบหน้ามืดมน เขามองข้างนอกและเห็นสายลมสีดำทั่วบริเวณ เสียงสายลมหวีดหวิวราวกับเสียงร้องไห้ของภูตผีขณะที่ดังออกมาจากหอคอย ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่น่าสงสารมากแม้แต่คางคกบนไหล่ก็ดูอ่อนแอมันสะบัดหัวขณะที่ท้องป่องและหุบเบาๆ เมื่อเขาสัมผัสคางคกบนไหล่พลันรู้สึกเกลียดลึกในใจ หลายเดือนก่อนเขา เจ้าปีศาจหกปรารถนาและคนอื่นๆถูกมังกรแดงไล่ล่า ไม่มีที่ปะทะกับมังกรได้และกระทั่งร่วมมือกันก็ยังไม่สามารถต้านทานมันได้ ในตอนท้ายสุดแต่ละคนจึงเพียงหนีคนละทิศคนละทาง เป้าหมายของทุกคนคือพายุหมุนที่อยู่ปลายเส้นทาง มีเพียงการเข้าไปในพายุหมุนเท่านั้นถึงจะนับได้ว่าเป็นการเข้าบททดสอบแรกและหนีห่างอันตรายนี้ได้ แต่มังกรแดงเข้าใกล้ด้านหลังพวกเขาดังนั้นแผนเดิมจึงถูกทำลายไป เดิมทีพวกเขาวางแผนเข้าไปในบททดสอบแรกด้วยกันและใช้พลังของทุกคนเพื่อผ่านไป ด้วยวิธีนี้ความยากของบททดสอบแรกจะลดลงอย่างมหาศาล พวกเขาจะสามารถเก็บพลังปราณไว้และใช้มันในบททดสอบที่สอง น่าเสียดายที่มังกรแดงแข็งแกร่งเกินไป ความสามารถของมันยากที่ทุกคนจะต่อกรด้วยได้ดังนั้นจึงทำได้เพียงหนีเท่านั้น เมื่อทุกคนมาถึงเบื้องหน้าพายุหมุนต่างรีบวิ่งเข้าไปโดยไม่คิดอะไรนอกจากวิ่งหนี ผลก็คือทุกคนเผชิญกับสภาพแวดล้อมแตกต่างกัน เมื่อหลังค่อมเข้ามาในบททดสอบปฐพี เมื่อเขาเห็นทะเลทรายพลันหัวใจจมต่ำลง เดิมทีพวกเขาวางแผนจะเข้าไปในบททดสอบวารีซึ่งเป็นโลกน้ำแข็ง ครั้งล่าสุดที่พวกเขาเข้ามาที่นี่สามารถผ่านบททดสอบวารีหลังจากผ่านความเป็นความตายหลายครั้ง แม้ว่าจะอันตรายทว่าทั้งสี่คนก็โชคดีผ่านไปได้ พวกเขาทั้งหมดเตรียมสมบัติมาเพื่อต่อกรกับสถานที่แห่งนั้นดังนั้นจึงมั่นใจที่จะผ่านไปได้ ทว่าเมื่อหลังข้อไม่เคยมีประสบการณ์กับบททดสอบปฐพีมาก่อน ผลก็คือเขาเพียงกัดฟันและใช้พลังผ่านเส้นทางนี้ไป ห้าพันลี้แรกมีความปลอดภัยแต่หลังจากนี้สายลมสีดำปกคลุมทั่วท้องฟ้าและกดดันเขาจมลง มีสิ่งมีชีวิตลึกลับข้างในสายลมสีดำใช้เสียงโจมตีซึ่งยากมากที่จะป้องกันได้ แรกเริ่มไม่ได้มีสิ่งมีชีวิตพวกนั้นจำนวนมากดังนั้นเขาจึงสังหารมันทีละตัวด้วยพิษทว่าเมื่อตระหนักได้ว่ายิ่งเขาสังหารมากขึ้นมันก็ยิ่งปรากฏมากขึ้น ในการรบครั้งใหญ่ล่าสุดมีเสียงร้องอย่างน้อยหมื่นตัวถึงเช่นนั้นเมื่อหลังค่อมเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณและเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องพิษเป็นพิเศษ แม้ว่าการโจมตีด้วยเสียงจากอสูรพวกนั้นจะทำให้เขาต้องป้องกันตัวเขายังสังหารมันได้ทั้งหมดในตอนท้ายแต่ก่อนที่จะเคลื่อนไหวได้ไกลกว่านี้มีอสูรพวกนั้นมากกว่าหมื่นตัวปรากฏอีกครั้ง หลังจากสังหารหนึ่งแสนตัวก็มีหนึ่งล้านตัวหลังจากหนึ่งล้านก็มีสิบล้านภายในพายุทอร์นาโดแต่ละลูกมีอสูรพวกนี้นับไม่ถ้วนความจริงแล้วพายุสีดำสร้างจากการกระพือปีกของอสูรพวกนี้เขาสังหารมากขึ้นและมากขึ้นจนกระทั่งไม่ได้นับว่าสังหารไปเท่าไหร่ พลังปราณในร่างถูกใช้ออกไปและเริ่มไม่เสถียร ในที่สุดเขาก็สามารถเปิดทางและผ่านอสูรพวกนั้นเข้ามาในหอคอยสีดำทั้งยังไม่กล้าหนีออกไป กระทั่งเขาที่เป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณและใช้พิษยังถูกสั่นคลอน มีศัตรูมากเกินไปและเขากลัวว่าหากสังหารพวกมันทั้งหมดข้างนอกพวกมันจะเพิ่มขึ้นอีกสิบเท่าหลังจากนั้นมีพายุทอร์นาโดสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนในทะเลทรายไร้จุดจบแห่งนี้ไม่ต้องพูดถึงมากกว่าสิบเท่าร้อยเท่าพันเท่าหรือกระทั่งหมื่นเท่าเมื่อคิดเรื่องนี้หัวใจของเบื้องหลังค่อมเย็นเฉียบ แม้ว่าจะไม่มีอสูรตัวใดมีพลังโดดเด่นขึ้นมาแต่หากมีพันล้านหรือหมื่นล้านตัวเมื่อใช้เสียงโจมตีรวมกันสามารถทำลายกระทั่งวิญญาณของเซียนขั้นตัดวิญญาณเช่นเขา และกระทั่งทำให้กายเนื้อสูญสลายได้หวังหลินเคลื่อนที่ไปข้างหน้ามากขึ้นก็ยิ่งสงสัย เขาเคลื่อนที่มากกว่าห้าร้อยลี้แล้วแต่นอกจากทอร์นาโดขนาดใหญ่ไม่กี่ลูกกลับไม่มีอันตรายอื่นใดเลย เพียงแค่พลังสายหนึ่งต่อต้านทางใต้ดินที่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นและบังคับเขาให้ช้าลง พลังปราณมากกว่าครึ่งในร่างกายถูกใช้ไปเพื่อปัดเป่าพลังลึกลับนี้ หวังหลินปรากฏตัวด้านหน้าหอคอยดำแห่งหนึ่งหอคอยนี้สูงสามร้อยจ้างและพุ่งทะลุท้องฟ้าขณะที่หวังหลินเข้าไปในหอคอยใบหน้าพลันเปลี่ยนไปเมื่อมองไปบนพื้น มีร่องรอยการเคลื่อนไหวไม่กี่แห่งบนฝุ่นหนา ราวกับมีบางอย่างแปรงมันเบาๆหวังหลินเดินขึ้นไปอย่างช้าๆและมองลงไปบนพื้นสายตาเปล่งประกายขณะที่ตรวจสอบแต่ละชั้นอย่างรวดเร็ว บนยอดหอคอยมีรอยเท้าจำนวนมากหวังหลินสูดหายใจลึกเขาไม่มั่นใจหากจะมีใครสักคนเข้ามาบททดสอบปฐพีก่อนเขา จากร่องรอยแล้วมันเป็นร่องรอยที่นานมาแล้วหวังหลินยืนบนยอดหอคอยและมองไปข้างนอกเขาเห็นได้ไกลมากจากที่นี่แต่นอกจากทอร์นาโดสีดำนับไม่ถ้วนแล้วไม่มีสิ่งอื่นอีก หลังจากขบคิดหวังหลินชะลอตัวลงมาขณะที่ตั้งใจก้าวไปข้างหน้าไม่ว่าใครจะอยู่ด้านหน้าเขาเมื่อหวังหลินเจอเขามั่นใจว่าจะถูกควบคุมแน่ๆหากหวังหลินสามารถรักษาระยะห่างได้ เมื่อนั้นสามารถยืมพลังของคนผู้นั้นเพื่อผ่านบททดสอบนี้ได้อย่างปลอดภัย ด้วยความคิดเช่นนี้หวังหลินจึงควบคุมวิชาหลบหนีปฐพีให้เคลื่อนที่ช้าผลก็คือเขามาถึงหอคอยดำห้าพันลี้จากจุดเริ่มต้นระหว่างทางเขาส่งเจ้าปีศาจออกมาทุกครั้งที่พบเจอหอคอยดำหลังจากมันตรวจสอบว่าปลอดภัยเขาจึงเข้าไปอย่างระมัดระวังเวลาครึ่งเดือนผ่านไปยอดหอคอยสูงทะลุ แปดพัน ฟุตหวังหลินมองลงมาจากยอดหอคอย ระหว่างทางเขาได้เข้าไปบนยอดหอคอยแต่ละต้นและมองไปพื้นที่ไกลจากที่นี่ทันใดนั้นรูม่านตาหรี่เล็กลง ขณะที่เห็นพายุทอร์นาโดหลายขนาดเข้าหาทิศทางหนึ่งราวกับมีบางสิ่งกำลังเรียกหา ดวงตาหวังหลินสว่างขึ้น เขามองจุดนั้นชั่วขณะก่อนจะลงมาจากหอคอยพลันเข้าไปในพื้นและเคลื่อนที่ต่อไปข้างหน้า การต่อต้านใต้พื้นดินตอนนี้แข็งแกร่งขึ้น หวังหลินจำเป็นต้องใช้พลังปราณทั้งหมดแปดในสิบส่วน เพื่อปัดเป่าพลังลึกลับออกไปและเคลื่อนที่โดยใช้วิชาหลบหนีปฐพี ทันใดนั้นหวังหลินหยุดลงเมื่อสัมผัสวิญญาณของเขาสังเกตแสงสีดำในทรายเบื้องหน้าได้ ทันใดนั้นกลิ่นเหม็นปรากฏขึ้นและหวังหลินนำเม็ดยาที่เบื้องหลังค่อมให้มาเข้าปากโดยไม่ลังเล หลังจากนั้นเขาพุ่งขึ้นไปและปรากฏตัวเหนือพื้นดิน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาโผล่ขึ้นมาก่อนจะถึงหอคอย ขณะที่หวังหลินปรากฏตัวบนผิวทราย เสียงลมดังกระหึ่มเพิ่มขึ้น แรงกดดันจากลมกระทบกับร่างกายเขาจนรู้สึกเจ็บปวด แต่ขณะเดียวกันหวังหลินไม่กังวลเรื่องอื่นอีกพร้อมกับสร้างผนึกบนฝ่ามือและตะโกนขึ้นไป สายลมประหลาดปรากฏขึ้นทันที มันเคลื่อนไหวระหว่างพายุทอร์นาโดสีดำและจากนั้นเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบทะเลทราย ทะเลทรายดูเหมือนจะค่อยๆถูกค้นหาโดยมือล่องหนมือหนึ่ง มือนี้มีซากศพอสูรสีดำจำนวนมากเหลือคณานับ อสูรพวกนี้มีขนาดเท่ากำปั้นพร้อมกับปีกคู่บางด้านหลัง ปากของพวกมันมีเขี้ยวแหลมคมและใบหน้าดูร้าย สัมผัสวิญญาณของหวังหลินกระจายออกมา เขาขมวดคิ้วกับสิ่งที่เห็น มีซากศพไม่น้อยกว่าหมื่นตัวที่นี่และร่างของมันทั้งหมดสีดำขลับซึ่งหมายถึงมันตายจากพิษรุนแรง หวังหลินเข้าใจได้ทันทีคนที่นำเขาตอนนี้คือเมืองหลังค่อม เมื่อคิดถึงเมืองหลังค่อมหวังหลินเย้ยหยันแต่จิตใจยิ่งเฝ้าระวัง เขาจมกลับเข้าไปในพื้นและเคลื่อนที่สู่หอคอยถัดไปข้างหน้า ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาสัมผัสวิญญาณของหวังหลินก็พบกับหอคอยถัดไป มีเพียงพายุทอร์นาโดขนาดเล็กลูกหนึ่งข้างหน้าหอคอยกำลังเคลื่อนไหวไปมา หวังหลินขบคิดเล็กน้อยขณะถอยกลับเขาตัดสินใจอ้อมและตรงไปหอคอยถัดไป ทว่าขณะเดียวกันนั้นพายุทอร์นาโดสีดำเริ่มเคลื่อนที่มาทางเขาช้าๆ พายุทอร์นาโดลากทรายจากพื้นและนำขึ้นไปข้างบน ทรายบางส่วนปะทะกับหอคอยเกิดเป็นเสียงดังแปะๆ หวังหลินเยาะเย้ยเขากระจายสัมผัสวิญญาณออกมาและพบว่ามีเพียงทอร์นาโดลูกเดียวระแวกนี้ สัมผัสวิญญาณขอบเขตจวี่ของเขาปรากฏขึ้นและเข้าไปในพายุทอร์นาโดสีดำ เขาพบว่ามีสัมผัสวิญญาณมากกว่าหนึ่งพันข้างในนั้น สัมผัสวิญญาณแต่ละอันประเมินอย่างลวกๆเท่ากับเซียนขั้นแกนลมปราณ ตราบใดที่ไม่มีขั้นวิญญาณแรกกำเนิดอยู่พวกมันไม่มีอันตรายต่อหวังหลิน เพียงกวาดผ่านหนึ่งครั้งสัมผัสวิญญาณนับร้อยถูกทำลายทันที ทว่าที่เหลืออีกเก้าร้อยรวมเข้าด้วยกันสร้างเป็นกระบี่เล่มหนึ่งแทงเข้าหาสัมผัสวิญญาณหวังหลิน ทันใดนั้นพายุทอร์นาโดหยุดชั่วขณะ การหยุดชั่วขณะนี้ทำให้ทอร์นาโดหายไปพลันเผยให้เห็นอสูรขนาดเล็กข้างในนับไม่ถ้วน อสูรขนาดเล็กพวกนี้เป็นตัวเดียวกับที่หวังหลินเห็นคราก่อน พวกมันทั้งหมดกระพือปีกแออัดและร้องเสียงประหลาด เสียงพวกนี้รวมเข้าด้วยกันสร้างเป็นคลื่นเสียงขนาดใหญ่เสียงหนึ่ง ขณะเดียวกันสัมผัสวิญญาณของมันก็รวมกันเป็นกระบี่ ไม่นานหลังจากกระบี่ถูกสร้างขึ้นมันตวัดเข้าหาหวังหลินพร้อมกับคลื่นเสียงด้านหลังตามมา หวังหลินขมวดคิ้วขณะที่ถอนสัมผัสวิญญาณออกอย่างเร่งรีบเขาแตะกระเป๋าและเจ้าปีศาจลอยออกมาเมื่อมันเห็นกระบี่ที่สร้างจากสัมผัสวิญญาณมันตื่นเต้นทันทีและกระโดดเข้าหาโดยไม่ต้องรอคำสั่งหวังหลินเมื่อเจ้าปีศาจลอยออกไปกระบี่สัมผัสวิญญาณและคลื่นเสียงมาถึงด้านหน้าเจ้าปีศาจคำรามอย่างตื่นเต้นพร้อมกับร่างกายเปลี่ยนเป็นควันเมฆควันเมฆกระจายออกและล้อมรอบกระบี่สัมผัสวิญญาณอย่างรวดเร็ว เมื่อคลื่นเสียงโจมตีเข้ามามันไม่มีผลต่อเจ้าปีศาจเพราะมันไม่ได้มีร่างกายของจริงดังนั้นจึงผ่านลอยไปขณะเดียวกันหวังหลินอ้าปากและปล่อยกระบี่ผลึกออกมาพุ่งเข้าหากลุ่มอสูร เมื่อมันเข้าใกล้เหล่าอสูรตัวเล็กพวกมันทั้งหมดกระจัดกระจายทันทีทั้งหมดเกิดขึ้นรวดเร็วมากหลังจากหวังหลินเห็นอสูรตัวเล็กแตกกระเจิงเขาสัมผัสกระเป๋าอย่างรวดเร็วและกระบี่เหินนับร้อยเล่มลอยออกมาสัมผัสวิญญาณของหวังหลินควบคุมกระบี่แต่ละเล่มโดยใช้ขอบเขตจวี่กระบี่เหินพุ่งลงไปบนอสูรพวกนั้นราวกับสายฝนกระหน่ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันนะครับ